Do Eat Meet
Do Eat Meet Tech สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยครับกับผมบาสครับ
เรนโบว์ค่ะ
กับรายการ Do Eat Meet Tech รายการที่พาคุณผู้ชมไปหาของดีของเด็ด
Do Eat Meet Tech
แต่ละชุมชนภายใต้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กันครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราสองคนนะคะพาคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
มาเทคกันถึงที่นี่นะคะ กับวิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ตลอย
เย้
จังหวัดอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
โอ้โห จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองจ้า
ครับที่นี่ต้องบอกว่ามีของอร่อยอร่อยเยอะมากครับ และของดีของเด่นของอร่อยของที่นี่ครับ นั่นก็คือทศพลหิมพานต์
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ฮะ อ๋ออยากจะกิ้งกากิ้งกือกิ้งกา
พอก่อน
<laughs> นะเวลาเอาไปทอดหรือไปอบร้อนๆเนี่ยแล้วก็มาทำอาหารมันอร่อยมากๆเลยล่ะคร
โอ้ ถูกต้อังค่ะและที่นี่นะคะเขานำมาแปรรูปแบบมีหลากหลายรสชาติด้วย
บ อุ้ยคุณผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ในช่วงต้นนี้อย่าเพิ่งพลาดไปไหนนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเป็นยำเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันด้วยครับ
โอ้โหพูดแล้วก็อยากทานเลยแต่ก่อนที่เราจะไปทานกันค่ะ
ครับ
เราต้องแวะไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุตรดิตถ์กันก่อน
นั่นก็คืออนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหักนั่นเองครับตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
หน้าศาลากลางเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เลยค่ะ
โอเคงานถ้าพร้อมแล้วไปแวะสักการะกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำยำเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันครับ
ไปกันเลย
กิ้งกากิ้งกือกิ้งกา ไหว้ท่านเสร็จกันเรียบร้อยแล้วไปหาป้าแอดดีกว่าอยากจะพาคุณเรนโบว์และคุณผู้ชมไปทำยำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
ค่ะ โอ้โหพอพูดแล้วหิวเลยเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห ที่นี่ที่ไหนคะคุณคะ
ที่นี่คือสวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในประเทศไทยที่จังหวัดอุตรดิ
ว้าว เย
ตถ์และวัน้นี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับต้องขอต้อนรับป้าแอดครับหรือว่าคุณวันทาฐานคำประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ต้อยครั
และยังเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์วันทา
บ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะสวัสดีค่ะ
ป้าแอ ด
วันนี้ป้าแอดจะทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ค่ะ
วันนี้ป้าแอดจะทำยำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ว้า
นะคะ
ว
วัตถุดิบที่เราเตรียมนะคะยำมะม่วงหิมพานต์ไม่ยุ่งยากนะคะก็
ค่ะ
ครับ
จะมีพริกขี้หนู
อืม
หัวหอมซอยแล้วก็มีน้ำปลาตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีมะนาว
ค่ะ
แล้วก็มีปลาซิวแก้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สีสันที่จะสวยก็คือใส่เพิ่มแครอทขึ้น
โอ
แครอท
ไปนะคะแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายเพื่อความหอมนะคะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ
้ ค่ะ อื ม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะตัวนี้เป็น่
นี
เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ 100% ไม่ทอดน้ำมันนะ
ว้าว
โอ
คะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
้เราเริ่มต้นจากทำอะไรกันเลยครับป้าแอดครับ
ก็ใส่เครื่องปรุงนะคะใส่
ครับ
ค่ะ
เตรียมเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วย
ชอบเผ็ดมากเผ็ด
นะคะ
พริก
น้อยก็ใส่พริกได้
ชอบใช่ใช่ค่ะอยู่ที่ความชอบเนาะ
อ่
ครับ
ว่าเราชอบแบบไหนจะใส่เยอะใส่น้อยอันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ
า ค่ะแล้วก็ต่อด้วยขอหอมหน่อย
ดาวหอมแดงหอม่แดง
ใช หอมนิดนึง
แล้วก็เป็นน้ำปลา
ค่ะอันนี้เป็นปลาซิวอบนะคะตัวนี้ก็ไม่ทอดน้ำมันเหมือนกัน
ครับ โอ้นี่ดิที่ใส่แบบ
ค่ะ คือใส่แบบเต็มอะเต็มที่
ใส่เยอะๆเลย อันนี้ก็บีบมะนาวนะคะ
นี่ กลิ่นแบบหอมมากเลยอ่ะ
หอมทะลุแมสอ่ะ
โอ้
พระเอกเลย
ครับ
อืม
ของเราเป็นแหล่งเองเราต้องใส่เยอะๆ
โอ้โหเอาให้เต็ม
ครับ
ใช่ไหม
ที่ค่ะป้า
ใช
นี่
แอด
่
ดูสิเม็ดแบบอ้วนๆน่ะ
คือเราปกติเราเคยเจอแต่เม็ดดอกเม็ดมันไม่เต็มเม็ดมันแตกๆด้วยอันนี้คือเม็ดเต็มๆคุณผู้ชมแล้วเขามาจากผลสดแบบนี้นะ
ผอมๆ ถูกต้อง ใช่
แล้วก็
นี่
ใช่
ไปผ่านกรรมวิธีแปรรูปของทางวิสาหกิจชุมชนที่นี่ด้วย
อ่ะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ให้ป้าแอดตักเสิร์ฟคุณผู้ชมเลยฮะและนี่ก็คือยำเม็ดมะม่วงหิมพานต์จากวิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ต้อย
เย้
เฮ้ย
อร่อยห
หอมทะลุแมสเลย
หอ
อม
อ่ะ
มมาก
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราต้องชิมค่ะ
ชิมป้าแอดป้าขอชิมหน่อยฮะ
เม็ดใหญ่ๆอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ยคือน้ำลายเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โห
คุณผู้ชม
อวบอวบอ่ะ
นี่
สวยๆ
ดูคุณผู้ชม
อือหือ สุดยอด
น้ำลายไหลเลย
ถูกต้องค่ะคือคนอยู่ข้างๆนี่อยากทานไปด้วยเป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากทานนะคะ
ครับ
อาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะวัตถุดิบดีๆแบบนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบรนด์วันทาค่ะก็สามารถนะซื้อได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี
ครับ ครับผม้และมีช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บริการจัดส่งทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ จะส่งใช่ค่ะจะ
โอ้โ
นะ
ส่งทั่วประเทศค่ะ
ห
อยากให้ป้าแอดฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่รับชมดู
ค่ะ
Eat Meet Take วันนี้หน่อยครับ
ค่ะ
ก็อยากฝากถึงท่านผู้ชมนะคะถ้า มีโอกาสนะคะก็ลองชิมเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบรนด์วันทาอุตรดิตถ์ดูนะคะเพราะว่าของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากชุมชน
ครับ ครับ
เม็ดของเราก็ต่างจากที่อื่นคือของเราเม็ดของเราจะ เม็ดเล็กเนื้อแน่นและมีรสหวานนะคะ
ค่ะ
จริง
ก็ยังไงฝากท่านผู้ชม
ครับ
ช่วยอุดหนุนสินค้าจากชุมชนของเราด้วยค่ะ
ดีมากเลยคร
โอ้โห สุดยัอดพูด
บนะ
ค่ะ
โหฟังป้าแอดพูดปุ๊บคุณผู้ชมนี่คือสั่งซื้อตามแล้วนะ
CF กันเลยนะวันนี้อิ่มด้วยอร่อยด้วยแล้วก็ได้เมนูกลับไปทำที่บ้านด้วยขอบคุณป้าแอดมากๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คร
ขอบพระคุณป้าแอั
ขอบคุณค่
บ
ดเป็นอย่างสูงค่ะ
โอ้แต่ว่าคุณผู้ชมครับเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วครับผ่านมาเร็วเหลือเกินไม่เป็นไรครับครั้งหน้าบาสและเรนโบว์จะพาคุณผู้ชมไปทานของอร่อยกันที่วิสาหกิจชุมชนที่ไหนต้องติดตามดีๆนะครับ
ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Do Eat Meet Take
ดู Eat Meet Take ลาไปแล้วสวัสดีคร
บ๊ายบ
สัวัสดีค่
บ
าย
ป้าแอด
ไปแล้ว
ะบ๊ายบ
เต้นหน่อยเม็ดมะม่วงเม็ดมะ
ค่ะโอ
าย
ม่วงเม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์
้ย